สวัสดีครับผมครับ อยู่กับช่องบ่าวเอ็กบ้านนาครับผม มาครับผม วันนี้มาล่าปลาเสื่อมตอนเย็นครับผม ไป นี่ครับผม ผลงานปลาเสื่อมครับผม แล้วครับผม นี่ครับผม ได้มาแล้วครับผม สองแต้ม ไปครับผม ไปหากันต่อครับผม โอ้ มาอีกแล้วครับผม ก็บรรยากาศก็หนาวๆ ครับผม ลมหนาวมาอีกแล้วครับผม โอ้ มีแต่ไซส์เดียวหมดเลยครับผม มันหมาน นี่ครับผม ไหน โอ้ย ไหน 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 จับไว้ก่อน โอ้ย ไซส์สวยครับผม ไป ลุยกันต่อครับผม บรรยากาศ ลมหนาว ดูครับผม ลำบากลำบนครับผม ต้นยางก็ล้มครับผม <laughs> ที่ลงเบ็ดก็ไม่ค่อยมีครับผม แต่ก็พอลงได้ครับผม นี่ครับผม เห็นไหมครับผม ป่องเบ็ดแดงๆ ครับผมนี่ นี่ครับผม โอ้ย สุดยอดครับผม โอ้ย สวยๆ เลยครับผม ไปครับผม หากันต่อครับผม ดูครับผม โอ้ ไม่ติดครับผม ดึงจนจมครับผม นะครับผม กลับมาหมายเดิมเราครับผม ที่ว่าเรามาซิดไปเมื่อวานนี้ครับผม มีป่อมสีขาวกับป่อมแดงครับผม ไปครับผม ว่าเราจะมานไหมครับผม นี่ครับผม ผลงานมาแล้วครับผม แต้มแรก ไป จัดไปครับผม ดูครับผม บรรยากาศตอนเย็นๆ อากาศก็ครึ้มครับผม มาครับผม สรุปผลงานครับผมวันนี้ ที่เราได้ไป ไปครับผม เดี๋ยวพาไปดูครับผม นี่ครับผม ผลงานที่เราได้มาครับผม ก็ประมาณหกแต้มครับผม ก็ตัวใหญ่อยู่ครับผม ก็มีตัวเล็กตัวใหญ่ครับผม เป็นปลาเสื่อมครับผม หรือว่าปลาเนื้ออ่อนนะครับเนาะ ที่ว่าผมก็สุดยอดแล้วครับผม ได้แค่นี้ก็สุดยอดแล้ว เอาครับผม ถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกับบ่าวเอ็กบ้านนาด้วยครับผม เป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับผม ทำคลิปต่อๆ ไปครับ ขอบคุณครับผมที่ติดตามครับ